นุ่ม เย็นเจี๊ยบชื่นใจ ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ครัวดีเจ ค่ะ อาหารของเราในวันนี้นะคะก็ประกอบไปด้วยขนมจีนเมืองชลชนชนชนค่ะเนื่องจากกำไลอยู่ที่ชลบุรีนะคะแล้วก็นี่ค่ะเครื่องปรุงในวันนี้ค่ะ ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยกินส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บอีหลี น้ำตาลปี๊บไม่มีก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะเดี๋ยวตำน้ำยำเยอะหน่อยไม่ใช่น้ำยำน้ำส้มตำพูดผิด <laughs> ตามด้วยมะนาวที่บ้านเรามีเองค่ะเอาลูกไหนดีเอาลูกนี้ดีกว่าเขียวๆหน่อยหอมดีนะคะทุกคน สัก 2-3 เสี้ยวนะเอาลูกนึงไปเลยเพราะว่าใช้น้ำเยอะนะ จัดเต็มค่ะ เปรี้ยวเค็มหวานค่ะเผ็ดนิดหน่อยพอนะคะ น้องแก้วตาจะได้ทานอร่อยอร่อย มีดทื่อนะคะทุกคนมีดทื่อค่ะ <laughs> วิธีลับมีดแบบโบราณค่ะโบราณโบราณจริงๆนะ ถูเบาๆถูเบาๆถูไปถูมา ถูมาแล้วก็ถูไปค่ะ เอาไปล้างน้ำก่อนนะแล้วค่อยมาหั่นนะคะ มะเขือเทศใส่เยอะหน่อยค่ะ จะได้ มีน้ำเยอะๆนะคะน้ำมะเขือเทศทำให้ส้มตำอร่อยนัวค่ะ <laughs> ว้าว ของสำคัญค่ะทุกคนคะขาดไม่ได้เลยซุปเปอร์นัวของเรานะคะซุปเปอร์นัวซุปเปอร์แซ่บใส่ไปเยอะหน่อยค่ะ เพิ่มความเค็มด้วยน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ จะได้หอม ถาดพร้อมค่ะ ใบตองพร้อมค่ะทุกคนเรามีผักบุ้งเยอะค่ะจัดไปนะคะ ยกกำกันเลยทีเดียวจ้า ฝีมือคุณแม่นะคะ ถั่วฝักยาวด้วยค่ะเราชอบ น้ำส้มตำพร้อมค่ะทุกคนคะ ขนมจีนจ้า ไม่ต้องเยอะมากนะคะ กำไรกินกับน้องแก้วตาสองคน พี่ใบหยกไปทำงานอยู่นะคะยังไม่กลับเดี๋ยวค่อยตำให้กินใหม่ สองคนก็ขนมจีนประมาณนี้แหละเนาะไม่ต้องเยอะมากเอาแบบพออร่อยนะคะน้ำแบบเจิ่งๆเลย อีกน้อยอีกน้อยค่ะอีกน้อย <laughs> เดี๋ยวไม่พอทานนะคะเดี๋ยวไม่พอทานโอ้ย น่ากินมากดูเส้นดิคะ ขนมจีนเมืองชลค่ะทุกคน แล้วก็ นี่เลยนะคะ โพอาแครอทมาฝาก ใส่แครอทลงไปจะได้ไม่ช้ำนะคะตอนที่คลุกขนมจีนนี่แหละ เพิ่มความอร่อยและคุณค่าทางสารอาหารค่ะ แล้วก็ที่กำไรบอกว่ามะนาวไว้ใส่ทีหลังนะคะจะได้ไม่ขมนะตรึงตรึงตรึงอุ๊ย <laughs> กระเด็นออกนอกครกไปนะคะ มือก็ติดขนมจีนนะลืมชุบน้ำค่ะจัดไป ว้าว <laughs> ตำซั่วค่ะ ไม่ได้ตำแรงนะเพราะว่าเดี๋ยวเส้นขนมจีนแหลก เอาละกำลังเข้าเครื่องค่ะทุกคน ว้าว ตำส้มตำทั้งทีต้องตำให้ดีต้องมีฝีมือ ตำส้มตำได้ดีผู้คนจะอิ่มมีตำดีได้ดี เสร็จแล้วพร้อมแล้วค่ะ อร่อยมากนะคะ กำไรขอบคุณทุกท่านที่รับชมด้วยนะ อุ๊ย <laughs> มือน้องแก้วตา <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเป็นกำลังใจให้กำไรนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวกำไรทานขนมจีนเผื่อ คนละเส้น คนละเส้นนะคะทุกคน <laughs> ดูผัก ดูผัก อุ้ย ขอบคุณค่ะ
แม่เป็นเต่า
นี่ค่ะ น้องแก้วตากินมั่งนะ ซูดแบบดังๆเลยนะคะ <laughs> อ้ว และนี่ค่ะ ของแก้เผ็ดอีกหนึ่งอย่างนะคะ แตงโม ต้องขอบคุณเจ๊เล็กสำนักกระบอกด้วยนะคะ แตงโมคุณแม่ปอกไว้ใส่ตู้เย็น เย็นเจี๊ยบชื่นใจ ค่ะ เย็นฟันด้วย <laughs> หวานชื่นใจมาก เย็นเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน กินกับตำซั่วอร่อยมาก <laughs> แก้เผ็ด และของดีที่หาทานยากอีกหนึ่งอย่างนะคะ ก็คือเฉาก๊วยอ่ะ เฉาก๊วย <laughs> ที่กำไรบอกว่าหากินยากเพราะว่าเฉาก๊วยเจ้าเนี้ย เป็นคนแถวบ้านกำไรค่ะ เขาทำเองตั้งแต่สมัยรุ่นพ่อแม่ของเขาค่ะ จนปัจจุบันเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะคะนี่ค่ะ เฉาก๊วยอ่ะ นี่ทานแบบง่ายๆนะ แช่เย็นไว้เย็นเจี๊ยบเลยค่ะทุกคน เนื้อจะประมาณนี้นะคะ เนี่ยเฉาก๊วยแถวๆบ้านกำไรเป็นแบบเนี้ย เนื้อจะไม่แข็งเกินไป จะไม่ใส่แป้งจนเหนียวหนึบเหมือนยี่ห้ออื่นนะคะ ทานแบบง่ายๆนะคะ ใส่น้ำตาลค่ะ ใส่น้ำตาล จัดไป อุ๊ย เอาน้ำเฉาก๊วยด้วย เอาน้ำเฉาก๊วยด้วยค่ะ ราดลงไป ราดลงไป นี่ ใส่น้ำตาลทรายนะคะทุกคน <laughs> ทานแบบง่ายๆ สไตล์บ้านกำไรทานแบบนี้นะคะ เฉาก๊วยแช่เย็น จริงๆอ่ะ ถ้าใส่น้ำตาลแดงมันจะเข้ากันมากกว่า แต่วันนี้ไม่มี แค่น้ำตาลทรายก็โอเคแล้วค่ะ เย็นๆชื่นใจนะคะทุกคน นี่ โอ้โห เฉาก๊วยอ่ะ เฉาก๊วยแช่เย็นอ่ะ หอม